หายใจลึกๆเอาไว้ นะครับ ก็อย่าลุ้นจนเกินไป ถือซะว่าการกีฬาครับแพ้ชนะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เพราะว่า
อยากชนะอย่างเดียว
ไปบางสนามนั้นฟอร์มเรือแต่ละลำไม่เหมือนกันครับแต่ละสนาม นะครับ
ฝีพายชุด เทพนาคราช
เอาฝากไป อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวที่สั่งกับพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวอัดกันมาที่นี่ที่ว่าจะให้พี่น้องได้เห็นกับตาเลยทีเดียวว่าตอนนี้ใส่กันมาไม่มีการไปคุยกันไม่ก็มาสวยมานากันแล้วใส่กันมาที่นี่ที่ว่าต่อต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มสั่นผายเริ่มสั่นสีพลังสลันวันไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเหลือในลงน้ำแดงในนามของเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์101 101ลงสีแดงเจอกับเพชรพัชรนาคราชพี่น้องจากเมืองดอกบัวเมืองอุบลอยู่ในลงน้ำสีน้ำเงินพูดมาแล้วไม่เขินนะครับเพราะว่าลงมาหลายสนามแล้วเอาแล้วเราจะลงผายแบบเต็มใบโยกยาวสาวลึกเพื่อถึงวัดใจใส่เต็มที่หมดที่มาโค้งสไลด์สไลด์โค้งโค้งสไลด์สไลด์โค้งใครจะหลุดออกมากว่ากัน
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปใส่กันมาแบบเสดอเสดอน้ำแตกอาสาซาเสร็จแล้วตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายใครจะไปใครจะอยู่ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหมูสนามจริงสิงสนามสองจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าแม่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวไม่มีใครยอมใครว่ายังไงว่ายังเทพนรสิงห์101พยายามเบียดบี้กันมาพยายามเบียดบี้กันมาเอานักขราเริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับนิดๆแล้วเอาแล้วดูซิว่าใครจะขยับก่อนกันเอาแล้วเริ่มคู่ขี้สูสีมากเลยมาถึงเส้นนี้ทีไรหัวใจจะวายตายทุกทีเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มขยับขยี้เริ่มปีปีปีกันมาแล้วจ้า
เอาจะวิ่งขนาดไหนเพชรพัชรนาคราชพยายามฉีกตัวนี้มาก่อนแล้วว่ายังไงเทพนรสิงห์ไล่บนบิกีตาปันและสุดท้ายเราทั้งสองลำก็เข้าเส้นชัย ครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 3 ระหว่างเทพนรสิงห์101ร่องน้ำแดงพบกับเรือพญาเพชรพัชรนาคราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นพญาเพชรพัชรนาคราชเป็นฝ่ายกำชัยครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่4ท่านผู้ชม ประเภทไม่เกิน40ใบพาย เป็นเรือสายดี ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเยาวชนนมกล่องครับ ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นหงเหินฟ้าเทพประทุมทองเป็นเที่ยวต่อไปนี้
โอ้โหฟังชื่อแล้ว น่ารัก เยาวชนน้องกล้อง เป็นเยาวชนรวมดาวพี่น้องจากจังหวัดอุบล โดยช่างบูท่าบ่อ โค้ชแบน ทีมงานขมเหลาอีสาน ตัวเรือที่ใช้ทำการแข่งขันในวันนี้ เป็นตัวเรือของ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มบางช้าง โดยได้รับความร่วมมือจากอาจารย์แจ็คพิทยามาลีหนครับอาจารย์ครับเยาวชนนมกล่อง ส่วนคู่ต่อกรนั้น เป็นเรือหงเหินฟ้าประทุมทอง พี่น้องจากวัดประทุมทองบ้านตูมตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เป็นเรือติดประกอบโดยไม้สัก โดยช่างอินทรีย์ชวลิตชัยอินทร์ครับพี่น้องจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นคนตกแต่งทำเรือ ความยาวของเรือหงเหินฟ้านั้นประมาณ30 เมตร ผลงานล่าสุดรองแชมป์อันดับที่3ที่สนามบ้านห้วย นะครับสนามนี้สนามแรกปี67แข่งขันครับอาจารย์ครับหงเหินฟ้า